อันนี้ก็เป็น red clover ด้วยค่ะ เป็น clover สีแดง นี่ก็เป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะคะ แล้วก็มีกาดปลาด้วยค่ะ ไปเก็บมานะ อันนี้คือสิเอามาปลูกเด้อค่ะ สิเอามาปลูกเอามาขยายพันธุ์นะ คือตามจริงนี่ผักพวกนี้มันก็เป็นสมุนไพรเด้อค่ะ แล้วก็ถ้าฝรั่งเพิ่นก็สิว่ามันเป็นวัชพืชนะ ตามจริงมันก็คือมันเป็นสมุนไพรแล้วก็มีขายนำออนไลน์หรือว่าในห้างต่างๆนะคะ อยู่ในหมวดของอ่าอ่าวิตามินนะคะ นี่นี่เป็นหญ้ายืดตัวผู้ดอกมัน เดี๋ยวจะเอามาปลูก เก็บมาหลายเลย What in the world?
ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นผักกาดป่าเด้อค่ะ ผักกาดป่ามันจะมีสองเพศนะตัวผู้เพศผู้กับเพศเมียนะคะตัวนี้จะเป็นเพศเมียนะเพศผู้มันสิบ่มีดอกเด้อค่ะ อัน เอามาปลูกพอได้ได้หากมันและก็ได้เม็ดมัน ผักกาดมันบ่ตายง่ายพี่น้อง <laughs> แม่นสภาพแบบว่าแวดล้อมมันสิแบบดีหรือบ่ดีมันก็สิพยายาม ต่อสู้ของมันเพื่อเอาชีวิตรอดนะ มันอึดแห้งเด้อค่ะอันผักกาดป่านะ มันผักกาดป่าหรือพวกผักป่าต่างๆอึดนี่หมายความว่ามัน มันแข็งแรงมันมันทรหดนะคะ มันบ่บ่บอบบางมันสิหาทางเอาตัวรอดของมันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อค่ะจากสองสามมื้อนะมันสิใหญ่ส่ำใดเด้อค่ะมันสิซื่นส่ำใดเด้อค่ะ ตัวนี้ก็เป็น red clover นะเป็น clover สีแดง มันเฒ่าและล่ะแต่ว่าก็ เอาในมันให้ในมันปลิวอยู่นี่แล้วก็ให้หากมันอยู่นี่ค่ะ ผักพวกนี้นี่ขอให้แค่มีหากค่ะมันหากบ่ตายง่ายเด้อค่ะ หากนี่ทรหดแฮงเคยลองปลูกแล้วแบบ ทิ่มๆขว้างๆอะค่ะ หดน้ำบ่หดน้ำมันบ่สน <laughs> มันเกิดอย่างเดียว ก็เสร็จสิ้นภารกิจการปลูกผักป่าไปแล้วเด้อค่ะ ก็นี่ก็เป็นป่าหลังบ้านนะคะพี่น้อง นี่เบิ่งอันยอดเขือง นะคะยอดเขืองขึ้นเต็มเลยนะ คล้ายๆแบบว่าคล้ายๆ asparagus นะ ทั้งคุณก็มีเด้อค่ะอันนี้ก็สิเป็นอ่า horseradish นะคะ นี่ โอ้บ่แม่น horse เย่ๆอันนี้เป็น horse horseradish ยังบ่ทันเคยเฮ็ดคลิปจักเทื่อนะเดี๋ยว ก็ปลูกผักไว้หลายอย่างอยู่นะเดี๋ยวให้มัน ฟื้นก่อนนะบ่ฮู้ว่ามันสิรอดบ่เด้อค่ะ ถ้ามันรอดก็สิเฮ็ดคลิปให้มาให้เบิ่ง แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ What in the world?
Well, Mama, you look at you just stealing people's
<laughs> I gonna I gonna grow in the corner over there.
Okay.